สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนายโดซิสนะครับ หรือว่า เรียกผมว่าโดสก็ได้นะครับ แต่ชื่อเล่นจริงๆไม่บอกนะครับ เฮ้ย โอ้โห เปิดได้โปรเทคอีกไอ้สัส มันแปลโปรเทคกันมาจากไหนวะ กูยังไม่มีเลย นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เอามาชีวิตรอดกัน ใน Server Colo นะ ไม่รู้จะรอดได้ ไม่รู้จะรอดได้หรือเปล่านะครับ โอ้ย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  ฆ่ากันให้เลยนะ อะไรอะอะไรอะ เนสได้ได้ได้ เนส ไอ้สัตว์ เนส เขาจะตอบหรือเปล่า โอเคนะครับ เราไปดีกว่านะ รู้สึกเขาจะไม่ตอบนะ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเราก็เป็นแค่ผู้เล่นคนหนึ่งนะ เดี๋ยวไอ้เยี่ยมตามกูมาเอาไป ต้องตามกูมา กูจะไปสร้างบ้าน เยี่ยมไม่ เอาไอ้เหี้ยตามมาแล้วไง อย่าตามกูนะมึง กูรู้นะมึงไม่ได้ตามกู ไอ้สัส อ๋อ พ่อมึงตาย โอเค นะครับ เดี๋ยว จะเอาชีวิตรอดกัน ยังไงอีกทีเดี๋ยวจะมาบอกเลยนะครับ ตอนนี้ อุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ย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  ของแรงของมึงอ่ะไอ้สัตว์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 ไอ้ได้ธนูแล้วเว้ย ไม่มีลูกดอกไว้เหี้ย หืม ปักเข้าแต่ละอย่าง โอ้โห ไม่ได้ อันนี้คือไม่ได้เป็นการโปรโมทเซิร์ฟ อ้าวเหี้ย คุณแล้วทำไมกูไม่ได้หิน อ๋อได้มาแล้วฮะ ไม่ได้มาโปรโมท อ๋อไอสัตว์ ไม่ได้มาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ เป็นการเล่น เฉยๆนะครับ ผมก็เล่นแก้เบื่อนะ นะครับ ไม่มีเจตนาโปรโมทเซิร์ฟให้เขานะครับ ไม่รู้จักด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปเปิดเซิร์ฟเล่นเองครับ เพราะว่าเล่นเองสนุกกว่าเล่นกับคนอื่นนะครับ เดี๋ยวไม่แน่อาจจะมีแขกมาเอาไอ้สัตว์ แบงก็ไล แบงก็ไลแบงก็ไล ผมเกลียดนะ ผมเกลียดที่สุดเลยคือเด็กเล่น Minecraft นะฮะ แล้วเราเรียกอะ เรียกธรรมดา คือแบบสมมติเขาชื่อ เกไอเกนเกนเกรนแล้วกันนะครับ เนี่ยผมเรียกธรรมดาเกณฑ์พิมพ์สมมติผมพิมพ์ในช่องแชทนะ แล้วมันบอกว่าไลคำว่าไลเนี่ยมันแปลได้หลายอย่างนะ คือหนึ่งคืออารมณ์เสียไอ้เหี้ยหงุดหงิดอ่ะเข้าใจว่าไอ้สัตว์ ตั้งแต่ผมเล่นเกมอยู่กับคอมมาผมไม่เคยพิมพ์คำนี้นะคำว่าไรเนี่ย ถึงผมจะเป็นเด็กก็ผมจะพิมพ์ว่า มีอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่าอะไรเหรอครับ อะไรเงี้ยไอ้เหี้ยมันมาถึงไรสัตว์เพื่อนกูเป็นกูก็ไม่ชอบนะอ้าวไอ้สัตว์ทำไมติดเนี่ย ไอ้เหี้ยมาถึงไรคิดว่ากูเพื่อนเล่นมึงเหรอเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์ สองทีตายเลย พูดเลยขึ้นเลยสัตว์ลุกขึ้นเลย กำลังปวดขี้อยู่นะไอ้สัตว์ โอ้ยท่านผู้ชมครับ เราต้องสร้างบ้านอีกไกลฮะ เดี๋ยว minimap ก็ไม่มีอีกโอ้ยตายตายตาย ตายตายตาย ไก่อุ้ยไก่เอาไข่ด้วยไม่เอา แล้วแม่โอ้ โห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  ไอ้เหี้ยไอ้กูทำได้ไงเนี่ย What a fucking fish man What the fuck อะ โอเคนะ เดี๋ยว เหี้ยท่านผู้ชมครับ รีเพย์ดูอีกรอบได้นะครับ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงตีกูไปไม่อยู่แล้วครับไปอยู่แล้วอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่งเอวิ่งเอวิ่งมันไปแล้วเว้ยดูของวัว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 ไอ้เหี้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วอ่ะ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยแบบไม่โหลดอีก ดำน้ำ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  มันตามมาปะวะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูทำมันได้ไงวะ ไป กูว่าไปแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ ไม่ได้อยู่ลกหูลกตางซะหน่อย เราโดอะไรมันมาบ้างวะมีโคอะเราโดโคอะไม่น่าจะโดนะ มันคงไม่รู้นะว่าเหล็กมันหายไปไหนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมสามารถรีเพย์ดูได้นะวิธีแหละวิธีการเอาชีวิตรอดนะครับอะไร แท็กเกิลซ่าซ่าควายตัวปลอม ขอคนหน่อยแล้วกัน โอเค จุดประสงค์การครั้งนี้คือเอาชีวิตรอดเราต้องปล้น มีทางเดียวที่จะต้องอยู่รอดนะคือปล้น ปล้น อุ้ยเปิดได้เปิดได้ อุ้ย อันนี้เอ้ย ขวานไม่เอาที่เผาที่เผา มา ทิ้งของไม่จำเป็นไป ธนูไป เฮ้ยอันนี้ไม่เอามา กระจกมาขี้เกียจเผา ไม่มีอะไรแล้วมั้งอ่ะ โถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีทอง ทำไมไม่ private กันเลยวะเติมนี้หรือว่าจบไม่มีนี่ ไม่คุณต้องกองครับเราไม่เอาครับ สัตว์ เธอมึงบอกใช่นะมึงบอกท่านผู้ชมครับถ้าเกิดไอ้คนเนี้ยถ้าเกิลซ่าซ่าบอกว่าใช่พี่แท็กนะฮะ โอ้โห โปรดประจานครับ โปรดประจานแม่งเลยนะครับ แท็กเกิลพ่อมึงอะเฮ้ยโอ้โห what the fuck โอเคโอเคพ่อมึง what the okay man โหเหล็ก อยู่ยาวครับมีเหล็ก มีเหล็กเราต้องไปให้ไกลกว่านี้ครับ อุ้ยเฮียเฮียเฮียตอนนี้ระวังครับมันเยอะมันเยอะ VP VP คืออะไรแต่ มันเยอะมันเยอะโอ้โห what the fuck อะ โอ้โหดีโดนไหมดีโดนไหม โอ้ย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 โอ้โหโอ้โห ว้าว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  หนทางในการเอาชีวิตรอด กูไม่เล่นไอสัตว์ เข้าใจไหมคือ ท่านผู้ชมมันได้ยินเสียงผมไหมครับถ้าเกิดได้ยินก็ได้ยินต่อไปนะครับถ้าไม่ได้ยินก็ นะดูพฤติกรรมผมแล้วกัน นะว่าเย็นแค่ไหนนะฮะ เย็นแค่ไหนอย่าลืมจังไรกันด้วยนะครับ ตุ๊บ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 เดี๋ยวเราจะไปแก้แค้นนั่นนะ ได้ยินเสียงไหม นั่นแน่ เอาเปิด โลเตียงก็ได้วะอ้าว สัตว์เซิร์ฟค้างอะไรเหี้ย โอ้โห อ้าวเอ้ย ได้เตียงแล้วครับ รู้สึกว่าเราต้องเอาของที่ไม่จำเป็นออกไป เป็นพวกดาบทองกันนะ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยทนแล้วก็มันแต่มันแรงครับ แต่ผมไม่เอา คช รีฟ543ไม่รู้จัก ตอนนี้เราได้หนทางแล้วนะครับ ได้ครับอ้าวอย่าคิวแล้วนะ ก็เรื่องของมึงเด้ สัตว์เป็นตัวปลอมแม่งมาพูดมากอีก ใช่ไหมไอ้กระสือ สัตว์กูผ่าดงมาได้ไงเนี่ย กูผ่ามาได้ไงอย่าโดนตี อย่าโดนตี อย่ามา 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 ไม่ได้แดกกูหรอก กูได้แดกกูหรอก บ้านใครไม่รู้โดนปล้นมันละเอีย กูบอกว่ากูอัดรายการอยู่ กูไม่ไปเข้าใจไหมสัตว์ลาบินจิน โอ้โห มีกันอยู่6คนไอ้สัตว์ กูว่าแล้วทำไมมันถึงเรียก ไม่เล่นนะ ไม่เล่น ไม่เล่นนะครับ การเอาชีวิตรอดในครั้งนี้นะครับ มันช่างยากเย็นเหลือเกิน เราเพิ่งไปโดของของคนมาครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะสร้างบ้านกันนะ จุดๆ ตรงไหนดี ฮังกี้เวิร์ด ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเค สร้างบ้านใกล้ๆนั้นนะ เดี๋ยวไปปล้นอีกรอบ เดี๋ยวมึงรู้เรื่อง ไม่เหี้ยมันก็ไม่ใช่ตัวจริงก็ไม่เชื่อมันอีกนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านดีกว่านะครับ เอาเรื่องของตัวเองให้รอดก่อนครับ นะครับ ตอนนี้ถ้าบอกตรงจุดนี้นะครับ ภูมิใจมากครับ เอาไอ้สัตว์กูใช้เลตีเนี่ย โอเคเดี๋ยว เฮ้ย พูดถึงก็ลืมโลที่ขาผมแม่งมาเหี้ย โอ้ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ก็ ตืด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  ดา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  นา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  ไม่มีผู้หญิงเล่นไมน์คราฟเลยไงวะเนี่ย เซิร์ฟนี้เนี่ย ไอ้เหี้ย ก็จะขออยู่บ้านหน่อย แค่นั้นอยู่ปะวะ อยู่ครับ อยู่ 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 ยังอยู่ ยังไม่รู้อีกว่าเหล็กตัวเองหายไปไหน ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราจะไปปล้นต่อครับ ถาม มีถั่วไหม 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 อ้าวสัตว์ มีถั่วบ่ เนี่ย เป็นยังไง เฮ้ย นี่ของกูได้ไงวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวสร้างบ้านกันเลยนะครับ รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้ผมจะเล่น ถาวรหรือเปล่า ก็ไม่น่าจะ ก็นะดูก่อนนะว่า คนเล่นเยอะหรือเปล่า ถ้าคนเล่นเยอะก็ถาวรนะ ถ้าเกิดคนเล่นกันอยู่6-5คนนะก็ คงจะต้องไปหาเซิร์ฟอื่นเล่นนะ เพราะว่า ยิ่งคนเล่นน้อยไม่ใช่จะดีนะ เซิร์ฟปลอมหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ส่วนไอ้เซิร์ฟที่ปิดบ่อยๆครับ คือแบบ อ้างว่าแก้ปัญหานะครับ แก้ปัญหาเซิร์ฟแล้ว อุ๊ย ไอ้เหี้ย อ้างปัญหาว่าเซิร์ฟ lag เซิร์ฟค้างครับ มีเกรียนพังเซิร์ฟ แล้วคือแบบนานๆนะกว่าจะเปิดครั้งหนึ่งนะ แล้วคือบอกให้คนไปเติมฮะ แล้วไปเกรียนบ้านเขาแล้วไปให้ไปเติมอ่ะ คุณอย่าไปเติมนะ เลิกเล่นไปเลย ไอ้เซิร์ฟแบบนั้นนะผมเคยเจออยู่ ผมเกือบไปเติมแล้วไงนะ แม่งปิดบ่อยเหลือเกินไอ้เหี้ย ส่วนลูกเซิร์ฟที่เติมไปแล้วแม่งไม่ได้ พวก game mode อ่ะ แม่งก็นั่นแหละ ด่าลุมด่ากันทั้งแชท แต่แม่งไม่สนใจนะ ผมก็เลยเลิกเติมเลย ก็เลยเป็นผู้เล่นธรรมดาพอนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากได้พวกเพชรอะไรก็เอ็กเลวนะ ผมเป็นแอดมินผมก็เข้าใจนะ คือ คนมันไม่มีตังค์อ่ะ ทำแล้วก็ผิดอะฮะ นะ สู้พวกสตาฟไม่ได้หรอก เป็นเพื่อนแอดมินอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย ใครทำอะไรได้ ผมก็เข้าใจเกรียนนะ แต่เกรียนบางคนผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงต้องเกรียน อย่างผมเนี่ย ผมไปเกรียนเหล็กเข้ามาเนี่ยผมเข้าใจนะ คือผมไม่มีอะไรแล้วนะครับ <laughs> ไอ้สัส ผมไม่มีอะไรทำไง ผมลงไปเกรียน อ้าว ตึ๊ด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  15 อัน ประมาณนี้ได้ มันจะใช่ไหม มันก็ตีทิ้ง แล้วเอาเป็น แล้วเราก็เอา เฮ้ย ถ่านไม่มี เอาเป็น cobblestone ปูพื้นเลยดีกว่าครับ มันจะได้เริ่มง่ายกว่านะครับ มัน เอ้า เวรกรรมเลย เดี๋ยวเราจะไปปล้นบ้านมันครับ ไปปล้นบ้านมัน นะคัช รับรอง เสร็จแน่ เจอเกรียนคนนี้เข้าไปไหนนะครับ ก็ต้องฝากถึงคนที่เกรียนเซิร์ฟ Colo ณตอนนี้อยู่ด้วยนะครับ อย่าเกรียนให้มากนะครับ คือไม่ได้ด่านะ คือผมก็เข้าใจคนโดนเกรียนและคนไม่โดนเกรียน คนที่เกรียนนะครับ ก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะ เข้าใจตรงกันนะ อ้าวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบอก private ไม่ได้นะมึง เฮ้ยเซิร์ฟเหี้ยมาก ท่านผู้ชมครับเซิร์ฟเหี้ยมากครับ private ไม่ได้ครับพอคลิกขวาที่กล่องปั๊บแม่งเป็นรูปหีบใหญ่เลย รู้ละรู้ละไอ้สัตว์เซิร์ฟกากว่ะ โอ้ยงี้ของก็โดนปล้นกันตายพอดีดิ private เหี้ยอะไรไม่ได้เลยครับ โอ้โหเวรกรรมอีกโอ้ย เป็นว่าเดี๋ยวเนี่ยปล่อยของไว้นะเดี๋ยวเราไปเกรียนบ้านมาเลยนะครับ เราจะเป็นทำการสังหารนะครับ ผมว่าผมคงไม่ได้เล่นยาวๆหรอกครับก็แค่เล่นแค่สองสาม หนึ่งชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงเนี้ยเนี่ยผมก็เลิกแล้วเนี่ย เซิร์ฟ กากมากนะครับ ด่าเซิร์ฟดีป่าวะไม่เอาไม่เอาไม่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  อย่าไปเกรียนเขานะครับแค่เซิร์ฟกากก็พอรับได้แล้ว เหี้ยไปครับ ไปเฮ้ยเดี๋ยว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 เพื่อให้ถึงบ้านไวๆ เพื่อให้ถึงบ้านมันไวๆครับ ตึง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  ของเซิร์ฟกากมากครับ กด ไปครับตึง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  ตึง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  ยังอยู่ในเซิร์ฟด้วยครับยังอยู่ในเซิร์ฟด้วยครับ ยังอยู่ในเซิร์ฟด้วยครับยังอยู่ในเซิร์ฟด้วยครับ โอ้ยอ้าวเรือกูพุ่งไปแล้ว เอาเรือหายไปไหนนะ เวรกรรมนั่นไง โอเค อะฮืออะฮือไหนบอกไม่ทำไงทักเกอร์ซ่าซ่า โอ้ยมึงยังจะไปเชื่อมันอีกมันเป็นตัวจริง ตัวจริงก็คงไม่มีทางเล่นเซิร์ฟกากๆพันนี้แหละคัช นะฮะท่านผู้ชมเซิร์ฟบักกิต เซิร์ฟบักกิตนะผมก็ยังพอรับได้นะถึงไม่ใช่เซิร์ฟ Colo ถึงมันจะ พ่อแม่บางคนอาจจะให้ปิดไว้ผมก็ยังรับได้อยู่แต่นี่มันเป็นเซิร์ฟ Colo ด้วยไงมันมีเว็บไซต์ด้วยนะ ไอ้สัตว์อย่าให้ประจานนะมึง เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอหมูน้อย เดี๋ยวข้าจะกลับมาพร้อมเสบียง บ้านมันก็ private ไม่ได้ด้วย ก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟที่ private ไม่ได้นะครับแพ้ศูนย์เรื่องของมึงเด้อ PVP new ตึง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 ทำไมวิ่งไม่ได้ละวะ กำอาหารหมด เฮ้ย เวนกรรมว่าไงครับ เวนกรรม เวนกรรมแล้วเวนกรรมแล้วโอ้ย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 อะไรอะไร อะไร อะไร ไอ้เหี้ยเมื่อกี้อะไร What the hell is this ไข่ไข่ นั่นไงหมูหมูจ๋าหมาอยู่นี่ หมูจ๋าหมาอยู่นี่ หมูจ๋าหมาอยู่นี่หมาอยู่นี่เก็บเก็บ เก็บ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 อ้าวหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไปไปไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไป อืมอืมอืมเอาลูกไข่ตีแม่งเลยสัตว์ อุ้ยเหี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 ้ย อู้ ไปวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งโกยทะโยม เดี๋ยวพึ่งพึ่งพึ่งอุ้ย creeper creeper มึงไม่ให้จะพึ่งไปกันมาไปกันมาแล้ว ทำไมบ้านแม่งไอสัตว์เสร็จกูแน่บ้านมึงอะ โอ้ยสัตว์เอ้ย เช็ดแม่ ไอ้เหี้ย ปีเตอร์อยู่ไหนปีเตอร์อยู่ไหน ไปรีบไปบนมันนะไปไปไป เร็ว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 คนหนึ่งเหี้ยอะไรกูจะรีบไปปล้นบ้านมัน ไอ้สัตว์ทางไปไปไหนไปยังไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีอุ้ยตีตีตีมึงออกเหี้ยอะไรเนี่ยมึงออกคอนตันไหนไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเด็นไอ้เหี้ยกระเด็น เดี๋ยวหกเกียร์อ้าวเกียร์เขาเรื่องมึงเด้ไอ้สัตว์ เหี้ยเดี๋ยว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 คุณผู้ชมไหนคอมเมนต์เนี่ย เนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเกียร์เนี่ยเนี่ยมันด่าผมอยู่เนี่ย มันเรื่องของมึงดิใช่ไหมเออไอ้สัตว์ กูไม่ได้ตั้งใจเล่นเซิร์ฟนี้อยู่แล้วเซิร์ฟกากไอ้เหี้ย private กล่อง private ไม่ได้เลยไอ้สัตว์ แต่ก็ชื่นชมนะว่าเซิร์ฟเขาทำออกมาได้สวยอยู่นะรู้ว่าไปก๊อปมันมาเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเห็นอะไรรู้ว่าไปก๊อปเขามาวะ ไม่มีใครสนใจเยี่ยนั่นเลยครับ โอเครู้สึกว่าบ้านมันอยู่ตรงไหนวะ ต้องขึ้นภูเขาไปอยู่ป่าวะ ขอของหน่อยขอของหน่อย เสร็จกูแน่นะหี กูไม่เล่นเข้าใจไหมไอ้สัตว์ เสร็จกูแน่บ้านมึงอะ มาแล้วมาแล้ว มีคนอยู่ปะวะ ใช่ทางนี้ปะวะ ดูแม่งให้หมดเลยนะครับ เดอะคิงเดอะคิงเดอะคิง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 เดอะคิงเดอะคิงเดอะคิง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  เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม เกลียนบ้านนะเกลียนบ้าน มามา นี่ครับนี่ครับเกียนเกียนเกียนครับเกียนเกียน เฮ้ย เกียนบ้านครับเกียนนะดูทำไมวะยังยังยัง มีลูกวิถีเกียนใหม่ครับ เกียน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  เอาให้มันหมดกำลังใจในการเล่นเลยครับ สัตว์กูขอของไม่ให้นะ เฮียกูยังไม่พิมพ์บอกมึงนะขอของนะไอ้เฮีย เนี่ย หนึ่งกิ๊กเกม ล็อกประตูบ้านไม่ออกเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย มันเสียงคนมา มันมีเสียงคนมา มันมีเสียงคนมา ไถแม่งหมดนะจุดนี้ครับ เพื่ออนาคตที่ดีของเราครับ ท่าน <laughs> ผู้ชมครับ ถ้าเกิดเจอชื่อนี้นะครับ ที่จริงผมไม่ได้เป็นคนเกรียนแรงหนานะ ก็แค่อยากจะลองสัมผัสนะว่าการเป็นเกรียนดียังไงนะครับ มันเป็นเกรียนที่ เครียดมากนะครับ อ้าวไอ้สัสเซิร์ฟแม่งทำไมแหลกบ่อยอย่างวะคนเล่นแค่เนี้ย คนเล่นแค่เนี้ยบอกแหลกชิบหายเลย แหลกชิบหายเลยแหลกชิบหายเลยบ้านมึงอะบ้านมึงอะแหลกชิบหายเลย โอเคครับ เสร็จแล้วครับ การทำบ้าน แล้วเราไปสปาดูครับ ว่าไอ้เคนนั้นอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดิ หา โอ้โหเหี้ย เอ้ยเอ้ย แบงค์แบงค์ แล้วเป็นไรอ่ะสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ <laughs> เหี้ยนั่นอึ้งแน่นอนครับ ก็ต้องขอโทษคุณน้องภูเผาด้วยนะครับ ที่ผมไปเกรียนบ้านนะ ก็คือ ผมก็ไม่มีอะไรทำอะนะ บาตีปั๊ม น้องภูเผา ฟูดแอนด์ฟิช โอ้โห ฟูดฟูดฟูดแอปเปิลจัด กินทีอ่ะ โอ้โหกำตีไม่ได้ นี่อะไร แมปมันก๊อปเขามาเปล่าวะ หรือว่าไงวะเนี่ย ท่านผู้ชมก็ส่งความคิดเห็นมาได้นะว่าแมปแม่งก๊อปเขามาหรือเปล่านะครับ ก็อยากรู้นะว่าเซิร์ฟนี่มันทุ่มทุนจริงหรือเปล่า โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังหน่อย ไหนวะไหนวะไหนวะ เปิดเพลงอะไรดี เปิดเพลงอะไรดี อันนี้เป็น Nation Boy Sam ไม่ใช่ของ Dubstep เฮ้ย ของดัมมันไหนวะ ของดัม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  อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นของ Summer Shark นี้ซัม ไม่ใช่ อันไหนวะ อันนี้ Sam Official On ไม่ใช่ อันนี้ป่าวะ อันไหนวะที่ผมจะเปิดให้ท่านผู้ชมฟังอะ หาแป๊บ หาแป๊บ หนักเลยเพลงนี้เหี้ย เอาเพลงของอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ฟังก่อนเลย
Now put your hands in the air, shake your body down slow.
แป๊บแป๊บแป๊บเมื่อกี้เหมือนเจออะไร
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.
โอเค เป็นของ original นะ ไม่ใช่พลอยชมพูนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าคุณน้องภูเผาเขายังไม่รู้นะว่าบ้านเขาโดนเกรียนนะครับ
Hush, don't speak.
อ้าวไอ้จัดเป็นของพลอยชมพูใช่ป่าวะ
You spit your venom, keep it shut. I hate it when you hiss and preach about your new messiah, 'cause your theories catch fire. I can't find those silver linings. I don't mean to judge, but when you read your speech, it's tiring. Enough is enough. I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm
โอเค แล้วก็ถูกตัดต่อ เอ้ย ถูกจัดการจากเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ รู้สึกว่าผมจะต้องลบเซิร์ฟนี้ทิ้งไปแล้วนะครับ โอ้โห เหี้ยเซิร์ฟกากมากเลยนะครับ <laughs> โอเคนะ ไปโอกาสหน้าจะมาเจอกันในคลิปอะไรนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะ See you again next clip for Minecraft in server นั่นเองนะครับ